ในการแข่งขันฟุตบอลมีผู้เข้าชมที่เป็นชายไทย เศษเจ็ดส่วนเก้าของผู้เข้าชมทั้งหมด และมีผู้เข้าชมที่เป็นหญิงไทย เศษหนึ่งส่วนหกของผู้เข้าชมทั้งหมด ผู้ชมที่เหลือเป็นชาวต่างชาติ สองร้อยห้าสิบ คน ในการแข่งขันครั้งนี้มีผู้เข้าชมทั้งหมดกี่คน โจทย์ลักษณะนี้นะครับ ถ้านักเรียนเริ่มฝึกเริ่มทำบ่อยๆเนี่ยจะรู้สึกว่า เอ้ย มาแนวนี้ โอเค ง่ายเลย แล้วก็ออกแบบสร้างสมการนะครับกำหนดตัวแปร แล้วแก้ก็ได้คำตอบมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกไม่บ่อยเนี่ยอาจจะหรือว่า ไม่ค่อยได้เจอโจทย์ลักษณะนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเหมือนยากจังเลยนะไม่นึกไม่ออกว่าจะเอาแต่ละข้อมูลน่ะมาคำนวณอย่างไรนะครับโอเค ถ้าใครได้เจอบ่อยแล้วยินดีด้วยนะครับคุณถ้าเกิดใครอ่านแล้วมองออกว่าเอ้ยจะคิดแนวไหนดีเนี่ยยินดีด้วยเลยแสดงว่าเราเริ่มจับทางได้แต่ถ้าใครอ่านแล้วยังรู้สึกว่าโจทย์นี้ยังยังยากนะครูผมรู้สึกว่ายากนะก็ค่อยๆฝึกครับครูลงโจทย์ที่เป็นคล้ายๆกันแบบนี้หลายข้อเลยหาไม่ยากนะครับค่อยๆหาค่อยๆฝึก หรือหาไม่ได้จริงทักครูมาได้นะครับเดี๋ยวคุณครูส่งคลิปให้ก็คือพอเราฝึกเห็นเห็นจากตัวอย่างก็ได้ครับจากการที่ดูครูเฉลยเนี่ยก็ช่วยทำให้เกิดมุมมองช่วยทำให้เกิดความเข้าใจได้นะครับ โอเคเรามาเริ่มกัน อ่าเขาอยากให้เราหา มีผู้เข้าชมทั้งหมดกี่คนนะครับแล้วเราอ่านโจทย์เมื่อกี้เนี่ยก็จะพบว่ามันจะมีผู้เข้าชมที่เป็นชายไทยเนี่ยเศษเจ็ดส่วนเก้าของผู้เข้าชมทั้งหมดนะแสดงว่าเดี๋ยวเรากำหนดให้ นะครับ ตัวแปรขึ้นมากำหนดนะครับ กำหนดให้ A นะครับเท่ากับ ผู้เข้าชมทั้งหมดเลยนะครับ ผู้ เข้าชม ทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าเราหาค่า A มาได้ปุ๊บก็จะเป็นคำตอบข้อนี้ทันทีเนี่ยในการแข่งขันครั้งนี้มี ผู้เข้าชมทั้งหมดกี่คนนะครับโอเคมาเขียนข้อมูลต่างๆนะครับทีละข้อมูลกันนะครับเหตุการณ์แรกคือชายไทยนะครับมีเศษเจ็ด ส่วนเก้าเนาะเนี่ยเศษเจ็ดส่วนเก้าของผู้เข้าชมทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลแรกของเราก็คือชายไทย ชายไทยมีเศษเจ็ดส่วนเก้า ของผู้เข้าชมทั้งหมดซึ่งผู้เข้าชมทั้งหมดเราให้เป็น A แล้วก็เขียนเศษเจ็ดส่วนเก้า A ได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นหญิงไทยหญิงไทยมีเศษหนึ่งส่วนหกนะครับเศษหนึ่งส่วนหก อ่าก็เขียนหญิงไทย หญิงไทยมีเศษหนึ่งส่วนหก ของผู้เข้าชมทั้งหมดอีกแล้วก็ A นะครับที่เหลือเป็นชาวต่างชาติสองร้อยห้าสิบคนอ่ะอันนี้เป็นต่างชาติง่ายแล้วถูกไหม ข้อมูลไม่เยอะนะเนี่ยต่างชาติสองร้อยห้าสิบ โอเคครบ ครบหมดแล้ว เนี่ยเขียนครบหมดแล้ว คราวนี้เรามาสร้างสมการกันครับ ว่าหน้าตาสมการจะเป็นยังไงดี อ่า คุณครูเขียนข้างๆนี้เลย สมการเราก็จะเริ่มด้วยว่า A คือทั้งหมดเนาะ เท่ากับชายไทย เจ็ดส่วนเก้า A บวกหญิงไทย เศษหนึ่งส่วนหก A แล้วก็บวกชาวต่างชาติ สองร้อยห้าสิบ ก็จะกลายเป็นทั้งหมด ซึ่งเราให้เป็น A นะครับ เนี่ย ชายไทย บวกหญิงไทย และบวกต่างชาตินะ ชายไทย หญิงไทย ต่างชาติ สามอันนี้บวกกันต้องได้ A เห็นไหมครับ โอเค ได้สมการเรียบร้อย พอได้สมการปุ๊บ บางคนบอกว่า โอ้โห ครูต๊อบนี่แหละปัญหาของผมเลย ผมแก้สมการไม่ค่อยคล่อง A มีตั้งสามตัวแบบนี้เลย แล้วมีเศษส่วนอีก ก็ไม่เป็นไรอีกครับ ถ้าเราแก้สมการไม่คล่อง เดี๋ยวค่อยๆฝึกได้ ครูลงคลิปมากกว่า หนึ่งร้อย คลิปนะครับ สมการที่เป็นฝึก ฝึกแก้สมการแบบละเอียดเลยนะครับ ตั้งแต่พื้นฐานเลย เดี๋ยวก็ค่อยๆฝึกกันได้ ถ้าใครที่ยังแก้สมการไม่คล่องนะครับ เราเริ่มต้นอย่างนี้ครับ สมการนี้มันมีตัวยุ่งยาก ครูมักจะบอกว่าเราต้องกำจัดตัวยุ่งยากนะครับ มันมีตัวยุ่งยาก และบังเอิญว่าข้อนี้ตัวยุ่งยากไม่เหมือนกันอีก เพราะฉะนั้นเราต้องหาคอรนอของเลขเก้าและก็เลขหกครับ คอรนอของเลขเก้าเลขหก ถ้าเกิดว่าใครหารสั้นได้ก็หารสั้นได้เลยครับ รวดเร็ว สาม สาม เก้า สาม สอง หก เนาะ แล้วก็เอา สาม ตัวนี้มาคูณกันนะครับ สาม สาม ได้เก้า เก้า สอง สิบแปด นะครับ หรือบางคนที่มองคอรนอคือผลคูณร่วมกันที่น้อยที่สุดถูกไหม เก้าคูณสองอ่ะมันได้สิบแปด หกคูณสามอ่ะมันได้สิบแปดเช่นกัน เนี่ยมันเจอสิบแปด ผลคูณร่วมกันก็คือท่องสูตรคูณสองเลขเนี้ยไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอเลขที่เหมือนกันเลขแรกนะครับ ในความหมายของมัน คอรนอคือผลคูณร่วมกันที่น้อยที่สุดเนาะ เพราะฉะนั้นเราเจอสิบแปดเป็นเลขแรก ก่อนหน้านี้ไม่มีแล้วนะครับ ดังนั้นเราจึงนำ นำคอรนอก็คือนำสิบแปดมาคูณตลอด มาคูณตลอด เพื่ออะไร เพื่อเราจะกำจัดตัวยุ่งยากครับ เดี๋ยวดูนะว่าแปะคูณตลอดแล้วมันจะทำให้มันกำจัดตัวยุ่งยากได้อย่างไรนะครับ อ่ะ เราก็จะได้หน้าตาบรรทัดถัดมาก็คือคุณครูขออนุญาตเขียนลงมาตรงนี้เลยนะครับ เอาสิบแปดมาแปะติดอยู่กับ A เนี่ยตัวแรกนะ A ตรงเนี้ยมีสิบแปดแปะติดละ เพราะครูบอกว่านำสิบแปดมาคูณตลอด คูณตลอดคือคูณทุกตัวนะครับ เท่ากับเอาสิบแปดมาแปะติดกับเจ็ดส่วนเก้า A บวกเอาสิบแปดมาแปะติดกับเศษหนึ่งส่วนหก A และสุดท้าย เอ้ย ถนัดว่า เดี๋ยวนะ ขออนุญาตขยับ โอเค สุดท้ายก็คือเอาสิบแปดมาแปะติดกับสองร้อยห้าสิบนะครับ โอเค ครบทุกตัว เอาสังเกตนะ คุณครูเอาสิบแปดมาแปะคูณตลอดทุกตัวเลยนะครับ เอาสิบแปดมาแปะคูณตลอดทุกตัวเลย หลังจากนั้นคุณครูก็จะตัดเลขนิดนึง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด หก หนึ่ง หก หก สาม สิบแปด นะครับ เราก็จะได้บรรทัดถัดมาคือ สิบแปด เอ เท่ากับ อ่า เหลือ เจ็ด เนาะ แล้วก็คูณ สอง เจ็ด สอง สิบสี่ ก็ สิบสี่ เอ บวก สาม เอ สามคูณหนึ่งได้สามนะครับ นี่ สามคูณหนึ่งได้สาม แล้วก็บวก อันนี้เราจะคูณเลยดีไหม สองร้อยห้าสิบ คูณ สิบแปด อือฮึ อันนี้ สิบสี่ บวก สามสิบเจ็ด นี่ สิบแปด ครูว่าคูณเลยดีกว่า อ่า สองร้อยห้าสิบ นะครับ คูณ สิบแปด แปดศูนย์ได้ศูนย์ แปดห้าสี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่ แปดสองสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ หนึ่งศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งห้าได้ห้า หนึ่งสองได้สอง แล้วเราก็เอาสองบรรทัดนี้มาบวกกัน อ่า อุ้ย นี่ห้านะ แล้วนี้สี่ สี่พันห้า นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นบวก สี่พันห้า โอเค ทันนะครับ อ่า ต่อมาบรรทัดถัดมาครูก็จะเขียน สิบแปด เอ ลงมาเหมือนเดิม สิบสี่ เอ บวก สาม เอ ก็ สิบสี่ และ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เนาะ ได้ สิบเจ็ด เอ บวก สี่พันห้า คราวนี้มี A อยู่สองฝั่ง เราจะยึดตัวที่มากกว่านะครับ ไว้ฝั่งเดิม สิบแปด มันมากกว่า สิบเจ็ด เอาไว้ฝั่งเดิม ไม่ย้ายไปไหนนะครับ สี่พันห้าร้อย ไม่ย้ายไปไหนนะครับ อ่า ขยับ สิบแปด เอ ไปนิดนึง อยู่ฝั่งเดิม แต่เราจะย้าย สิบเจ็ด ครับ สิบเจ็ด เอ เนี่ย ย้ายมาฝั่งนี้ ทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยน สิบเจ็ด เอ เนี่ย มันเป็นเครื่องหมายบวกเนาะ เพราะมัน มันไม่ได้มีเครื่องหมายลบนำหน้า ย้ายมาก็ต้องเป็นลบ ลบ สิบเจ็ด เอ สิบแปด เอ ลบออกไป สิบเจ็ด เอ ก็เลยเหลือแค่ A เดียว A ก็เลยเท่ากับ สี่พันห้าร้อย นั่นเอง จบแล้ว เพราะว่าข้อนี้เขาถามหา A อย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ตอนต้นคลิปอะครับว่าให้ A เป็นผู้เข้าชมทั้งหมด แล้วข้อนี้ถามว่าในการแข่งขันมีผู้เข้าชมทั้งหมดกี่คน ได้แล้วครับ สี่พันห้าร้อย คนนั่นเองนะครับ อ่ะ ขออนุญาตลบที่ทดนะ เราก็ตอบได้ว่ามีผู้เข้าชมนะครับ มีผู้เข้าชม สี่พันห้าร้อย คนนะครับ ทั้งหมดเลยนะ สี่พันห้าร้อย คนนั่นเองนะครับ เรียบร้อย ก็อยากจะฝากนะครับว่าโจทย์ลักษณะที่มีเศษส่วนนะครับ มีเรื่องของจำนวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ จำนวนในพนักงานในบริษัทมีผู้หญิงใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่มันให้เป็นเศษส่วนมาเป็นของจำนวนทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย โจทย์ลักษณะนี้เนี่ยทำให้คุ้นเคย หาโจทย์แบบเนี้ยทำหลายๆข้อให้คุ้นเคย มันจะกลายเป็นง่ายขึ้นทันทีครับ นักเรียนจะมองภาพออกได้ชัดมากขึ้นหลังจากทำผ่านไป สี่ห้า ข้อฮะ ประมาณสักเนี่ยไม่เกิน สิบ ข้อเนี่ยจะเริ่มเห็นมุมมองทันทีนะครับ ซึ่งครูก็ลงไว้หลายคลิปนะครับ โจทย์ลักษณะนี้ลงไว้หลายคลิปนะครับ ก็ค่อยๆตามหาดูนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไป